อนุบาลรือเสาะสวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ แล้ววันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้นั่นเองค่ะ ว้าว น่าเรียนรู้มากๆเลยนะคะ และสิ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของแสง เสียง แม่เหล็ก แว่นขยาย แล้วก็อากาศนั่นเองค่ะ ว้าว ตื่นเต้นแล้วอยากเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่อง
วิทยาศาสตร์น่ารู้ค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แสง เสียง แม่เหล็ก แว่นขยาย และเรื่องอากาศค่ะ ว้าว น่าเรียนรู้จังเลยค่ะ ไปเรียนรู้กันเลย เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แสงค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ แสงทำให้เกิดความร้อน และแสงสว่าง มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แสงมีทั้งประโยชน์และโทษต่อสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆ ประโยชน์ก็อย่างเช่น ใช้ทำโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะคะ โซลาร์เซลล์ก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ ใช้ถนอมอาหาร เช่น ตากปลา ตากกุ้ง ตากหอย เพื่อจะได้เก็บรักษาไว้ได้นานๆค่ะ ตากเสื้อผ้าก็ได้นะคะเด็กๆ นอกจากประโยชน์แล้ว โทษของแสง ก็คือถ้าเด็กๆไปยืนอยู่ตรงกลางแดดนะคะ นานๆ ก็อาจจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ค่ะ
ต่อไปนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องเสียงค่ะ
เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เสียงมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะเด็กๆ หากเด็กๆต้องไปอยู่ในที่ที่มีเสียงดังมากๆ อย่าลืมป้องกันหูของเราด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของแม่เหล็กนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างนะคะ และคุณสมบัติของแม่เหล็กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ
แม่เหล็ก มีคุณสมบัติเฉพาะตัว สามารถดึงดูดเหล็ก และโลหะบางชนิดได้นะคะเด็กๆ หากที่บ้านของใครมีแม่เหล็กอยู่ อย่าลืมเอามาทดลองดูนะคะ สนุกมากเลย
และเรื่องต่อไปนะคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ นั่นก็คือ แว่นขยายนั่นเองค่ะ และเด็กๆนะคะก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติและประโยชน์ของแว่นขยายนั่นเองค่ะ
แว่นขยายเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยขยายสิ่งของต่างๆให้มีขนาดใหญ่ขึ้นยังไงล่ะคะเด็กๆ เช่น แว่นตาของคุณยายยังไงล่ะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของอากาศค่ะ
สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ สสารทุกชนิดต้องการที่อยู่ อากาศก็เป็นสสารที่มีสถานะ เป็นก๊าซซึ่งมีคุณสมบัติฟุ้งกระจายได้ค่ะ ดังนั้นอากาศจึงมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย อากาศส่วนใหญ่ไม่สามารถมองเห็นได้นะคะเด็กๆ ยกเว้นกลุ่มก๊าซที่มารวมตัวกันอย่างหนาแน่น เช่น ไอน้ำ หมอก ควัน อากาศมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ อากาศที่มีประโยชน์ก็อย่างเช่นออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปค่ะ ส่วนอากาศที่เป็นพิษก็อย่างเช่นควันรถยนต์ ควันจากการเผาขยะค่ะ หากเด็กๆต้องไปเจออากาศที่เป็นพิษ อย่าลืมใช้มือ หรือผ้าเช็ดหน้าปิดปากปิดจมูกเพื่อป้องกันอันตรายนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กการเรียนรู้ในวันนี้สนุกไหมคะ วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ และเป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้น่าค้นหานะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ